เดี๋ยวเอาใหม่ สวัสดีครับ สวัสดีชาว Song Network นะครับผม วันนี้ครับอยู่กับกันเดอะสตาร์ครับผมวันนี้ครับกันพาทุกท่านนะครับมาชมเบื้องหลังการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอซิงเกิลใหม่ล่าสุดของกันครับ ก็คือเพลงเหวี่ยงก็รักครับผมบรรยากาศการถ่ายทำจะเป็นไงนะครับผมไป follow กันดีกว่าครับ
เธอดูดีเวลามองคอน ยิ่งเธองอน ยิ่งชอบแบบนี้
ครับผมว่าถือว่าเพลงนี้นะครับซิงเกิลเหวี่ยงก็รักเนี่ยเป็นเพลงเต้นแบบจริงๆจังๆครั้งแรกของกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าการชอบหรือเปล่าก็ชอบครับเป็นคนที่ชอบเต้นอยู่แล้วเพราะว่าสมัยมัธยมเนี่ยที่เรียนโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยนะครับจะมีเพื่อนๆที่ชอบแบบว่าเต้น B-boy กันครับเต้น B-boy สมัยพักช่วงพักกลางวันอย่างเงี้ยแล้วก็กันก็จะแอบไป ให้เพื่อนๆสอนแล้วว่าแอบไปดูเพื่อนๆเต้นบ้างนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะลองทำดูแล้วก็พอวันนี้ได้มาทำเนี่ยนะครับได้มีเพลงเต้นเนี่ยก็รู้สึกดีครับแล้วก็สนุกกับเพลงนี้มากนะครับผมอยากจะมีซิงเกิลต่อๆไปนะครับอยากแบบเป็นแบบพี่ชินชินวุฒิงี้ก็มีอยากได้เหมือนกันนะ
จะเหวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเวียง
ครับผมสำหรับวันนี้ครับบรรยากาศนะครับก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยมากเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรากะไว้ว่าเสร็จจากที่นี่นะครับบ่าย3 โมงแล้วเราจะต้องเปลี่ยนที่อันนี้เพิ่งเปลี่ยนที่ครับตอนนี้5:30แล้วนะครับผมน่าจะเสร็จสักประมาณตี 5ครับเนื่องจากว่าฝนตกลงมานะครับตอนที่ถ่ายทำอยู่ก็มีปัญหาเรื่องของฝนนิดหน่อยครับแต่ว่ายังไงพวกเราทุกคนสู้ๆอยู่แล้วครับ
จะเหวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึง
เอาละครับหลังจากที่ชมเบื้องหลังไปพอสมควรแล้วนะครับวันนี้ครับผมกันจะมาแนะนำนางเอกของกันครับนางเอกมิวสิกวิดีโอเหวี่ยงก็รักครับนั่นคือ ผู้หญิงสวยๆคนนี้เลยครับ ไปพบเขาดีกว่าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพรีมรณิดาเตชะสิทธิ์ค่ะ
นี่เลยครับก็คือนางเอกมิวสิกวิดีโอเหวี่ยงก็รักของกันครับผมวันนี้ครับน้องพิมครับมาเหวี่ยงพี่กันเนี่ย เหวี่ยงแบบไหนบ้างเหวี่ยงกี่แบบ
มีเหวี่ยงทั้งหมด2แบบค่ะ ก็คือจะมีแบบมายากล แล้วก็แบบ action นิดนึง แล้วก็จะมีแบบยูโดอะค่ะ
ไม่ต้องมาทนุถนอม ฉันก็ยอมเธอหมดทั้งใจ คนที่ทำเธอเซ็งได้เสมอ ขอแค่เธอ อย่าเปลี่ยนใจไปรักใคร เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชื่อไม่จาง โลกไม่
ยังไงก็ขอฝากให้ผู้ชมทั้งบ้านติดตาม MV ของเราด้วยนะคะ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งอะค่ะ
เฮ้ย
ถ้าเกิดว่า
พิธีกรแล้วแย่งไมค์พี่ไปได้ไงเนี่ย
ยังได้สิ หนูเป็นนางเอกนี่คะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่าในชีวิตจริงเนี่ย
ครับ
พี่กันได้เจอผู้หญิงเวียงๆแบบเนี้ย พี่กันจะรักไหมอะ
มีเสน่ห์ดีครับน่ารักดีแต่ว่าถ้าเกิดว่าถึงขั้นแบบว่าชกต่อยเนี่ยพี่ขอคิดดูก่อนแล้วกันครับเพราะว่าอาจจะเจ็บตัวได้นะ
ก็รัก
เอาละครับยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันครับสำหรับ มิวสิกวิดีโอครับเหวี่ยงก็รักครับซึ่งจะมีกันแล้วก็มีน้องพีมนะครับผมเป็นนางเอกให้กันด้วยนะครับยังไงก็รอชมเร็วๆนี้แน่นอนครับและถ้าใครอยากไปเหวี่ยงด้วยกันนะครับเหวี่ยงแบบเต็มรูปแบบด้วยกันนะครับเหวี่ยงแบบว่าสุดฤทธิ์สุดเดชด้วยกันนะครับผมต้องไปเหวี่ยงที่คอนเสิร์ตเดี่ยวกันเลยครับคอนเสิร์ตเดี่ยวแบบเต็มรูปแบบของกันนะครับผม ถึงไหนถึงกันคอนเสิร์ตครับก็จะจัดขึ้นวันที่ 24 แล้วก็ 25 กันยายนนี้นะครับที่พารากอนฮอลล์นะครับผมก็ใครที่ยังไม่มีบัตรนะครับตอนนี้เปิดรอบ 2 แล้วนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ
จะเหวียงก็รักรักเธอมากเกินใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่นฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน ถึงเหวียง